มาถึงชีวิตในวัยเด็กของคุณศิริวัฒน์บ้างนะคะ ที่เราบอกว่าเราประสบความสำเร็จทำอะไรก็ปังนะคะ คือ <laughs> อยากรวยขึ้นไปอีกอยากรวยขึ้นเนี่ยตอนเด็กนี่เราเป็นลูกคนรวยไหมคะ
ใช่ครับคุณพ่อผมมาจากเมืองจีนก็เขาเรียกกันอาเซียอาเซียอาเซียก็คือคนรวยส่งผมไปเรียนที่อเมริกานะครับตอนนั้นผมก็ไม่ใช่คนเรียนเก่งแต่ผมขยัน
อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทุนกพไปทุนพกคือทุนพ่อ
<laughs>
<laughs> ทุนพ่อ
ก็ได้
ผมเป็นเด็กอัสสัมชัญศรีราชาเด็กประจำศรีราชาอยู่6
อืม
ปีแล้วผมก็มาเรียนต่ออัสสัมชัญพาณิชย์ที่กรุงเทพเชื่อไหมครับผมขับรถเก๋งไปเรียน
ค่ะ โอ้โห
เพื่อนๆผมยังนั่งรถเมล์อะไรไปเนี่ยครับก็ชีวิตเด็กก็มีแต่ความสุขสบาย
พอเรียนจบมาปุ๊บอะไรทำให้เราเข้ามาสู่วงการการเงินมาเป็นเศรษฐีหุ้นมีที่มาที่ไปยังไง
ผมเห็นพ่อรวยผมก็อยากจะรวยกับพ่อ <laughs> ก็แค่นั้นเอง
ค่ะ
แล้วก็ตามคุณแม่ไปธนาคาร
อ๋อ
ผมจำได้เลยเด็กๆก็ผมบอกคุณแม่แล้วอุ้ยเห็นคนเขานับแบงค์เวลา
อืม
ไปฝากเงินไปถอนเงินก็จะมีนับแบงค์
ค่ะ
ผมก็บอกแม่ว่าเนี่ยโอ้ผมอยากจะมีเงินเยอะๆก็ไปศึกษาก็โอเคคนที่รวยก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ก็เลยไปเรียนการเงินที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ผมเรียนแค่ปริญญาตรีพอดีจำได้ว่าตอนจะจบปริญญาตรีนั้นธุรกิจคุณพ่อก็ไม่ค่อยดี ก็เลยไม่เรียนต่อปริญญาโทนะกลับมาก็มาทำงานก็ได้เข้าไปทำงานที่เงินทุนหลักทรัพย์กรุงเทพธนาธรถูกส่งไปฝึกงานอบรมอะไรก็มีความรู้ ตอนนี้ชีวิตมาเปลี่ยนตอนที่ว่า ช่วงนั้นเองพอดีจะมีการจัดตั้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ผมก็อ้าวพอดีเลยเป็นสิ่งที่ตลาดหุ้นคนมันรวยจากตลาดหุ้นแล้วก็จังหวะนั่นก็ถือว่าผมเป็นรุ่นที่สองที่ได้รับการอบรมคือตอนนั้นเนี่ย
อืม
พนักงานที่จะไปซื้อขายหุ้นเขาเรียกเคาะกระดานจะต้องผ่านการอบรมผมเป็นรุ่นที่สองถ้าพูดถึงวันนี้นะครับยังเหลืออยู่ไม่กี่คนในวงการนี้ที่รุ่นเก่าๆ
ค่ะ แล้วเริ่มมาขยับขยายมาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ยังไงคะ
ก็ตอนรวยฮะ <laughs> ตอนนั้นก็วิกฤตราชาเงินทุน
ค่ะ
คือตอนนั้นตลาดหุ้นมันบูมมากก็มีการปั่นหุ้นนะครับ
อืม
แล้วในที่สุดมันก็ล้มก็เจ๊งก็ร่วงมาก็ตลาดหุ้นก็ซบเซาไปหลายปี
ร่วงหมด จริงๆจุดเริ่มต้นก็ว่าไม่ได้มีวิกฤตอะไรที่หนักอกหนักใจมากนัก <laughs> ก็ถือว่าเราก็ยังมีรายได้มีตำแหน่งมีอะไร
ก็คือเป็นลูกจ้างมืออาชีพครับมาเจอจนกระทั่งลาออกมาแล้วมาเล่นหุ้นให้ลูกค้าเราได้ส่วนแบ่งกำไร
ค่ะ
แล้วก็พอมีกำไรเราก็ความโลภมาละมันสบายอ่ะก็นั่งดูหน้าจอเล่นหุ้นมีกำไรมีขาดทุนในที่สุดก็มีกำไรแล้วก็วิกฤต 40 มา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ จบเลย
จบเลย หุ้นก็โดนบังคับขายเพราะเรากู้มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันก็ถูกบังคับขายแล้วก็ไปลงทุนในโครงการคอนโดมิเนียมที่เขาใหญ่
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม
ก็ทั้งการเงินแล้วก็
ทุกอย่างรวมกันอืม
ที่เราเคยฝันไง ว่ารวยเพราะการเงินรวยเพราะอสังหาริมทรัพย์ก็เจ๊งเพราะการเงินเจ๊งเพราะอสังหาริมทรัพย์
อ่า ทั้งอสังหาริมทรัพย์เลยตอนนั้นนี่เรามีหนี้เท่าไหร่กี่พันล้าน
จริงๆนี่เงินต้นก็อยู่ประมาณ500 นะฮะแต่เนื่องจากดอกเบี้ยตอนนั้นมันสูง
500 ล้าน
17% 19% นะฮะ 3-4 ปีมันก็ทบต้น
ใช่โหดมาก อืม
ก็ ล้มทั้งยืนนะครับล้มทั้งยืน
อืม ทีนี้ตรงจุดนั้นก็น่าจะอยู่ในชีวิตคืออยู่ในสภาพที่
โอ้
มันไม่เหลืออะไรเลยแล้วชีวิตติดลบด้วย
ตอนนั้นก็พูดกับตัวเองทำไมต้องเป็นกู
ถามจริงๆมีสักวินาทีไหมที่แบบว่าพอละ ตายดีกว่า
ก็นี่เป็นคำถามที่ดีแล้วก็ควรจะถามเพราะเอิญเนี่ยช่วงนั้นเองเนี่ยก่อนวิกฤตผมดังมากในวงการตลาดหลักทรัพย์ตอนนั้นยังมี ITV สถานี ITV คุณเทพชัยหย่องก็ชอบเชิญผมไปออกรายการเซียนหุ้นนี่
ค่ะ
Stock Guru
อ่าวิเคราะห์หน่อยวิเคราะห์หน่อย
ใส่สูทผูกเนคไทวิเคราะห์หน่อย วันดีคืนดีลูกน้องคุณเทพชัยหย่องก็ไปเห็นผมยืนขายแซนด์วิชก็ไปรายงานเจ้านายคุณเทพชัยหย่องเนี่ยคุณศิริวัฒน์เขามายืนขายแซนด์เฮ้ยไปเรียกคุณศิริวัฒน์มาออกมาเพราะตอนนั้นคนฆ่าตัวตายเยอะ
ค่ะ อืม
ผมก็ปฏิเสธไม่ได้อีกท่านหนึ่งได้รับเชิญท่านเป็น จิตแพทย์จากกรมสุขภาพจิต
ค่ะ
คุณหมอก็ถาม คุณเคยคิดฆ่าตัวตายไหม
โอ้เคยไม่อยากรู้มาก
ผมหมอครับไม่เคยคิดครับ ถ้าผมฆ่าตัวตายนี่มันไม่ได้หมดเพราะภรรยาผมเนี่ยไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ 500 ล้าน
ต้องรับผิดชอบ
ผมตาย
อืม
ภรรยาผมโดนเช็คบิลอยู่ ลูกผมยังเล็กพระท่านก็บอกตลอดเวลาว่า กว่าจะได้เกิดมาเป็นคนเนี่ยมันต้องมีบุญเยอะนะ ถ้าบุญมันไม่พอไม่ได้เกิดเป็นคนก็ไปเกิดเป็นอย่างอื่นเพราะฉะนั้นทางพุทธศาสนาก็ดีโดยชีวิตของเราก็ดี
อืม
ก็ไม่เคยได้คิดผมก็บอกเลยไม่เคยคิดครับแต่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่ผมรู้อยู่อย่างเดียวว่าเงินที่ผมกู้มานั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเงินที่ผมกู้มาผมก็ไปซื้อหุ้นผมก็ไปสร้างคอนโด
ค่ะ
มันกลายเป็นหินเป็นเหล็กเป็นทรายไปหมดแล้ว
อืม
นะฮะแล้วจะให้ผมทำยังไงเมื่อมันขายไม่ได้เพราะความเป็นจริงมาก็คือว่าทุกครั้งที่ผมเข้าออฟฟิศจะมีโน้ตโทรกับเจ้าหนี้รายนี้รายนี้รายนี้แล้วจนกระทั่งผมโทรผมก็ไม่โทรละคุณนุ่นไม่มีนักธุรกิจคนไหนอยากจะถูกฟ้องรวมทั้งผมด้วยแต่นาทีนั้นไม่รู้จะทำยังไงฟ้องก็ฟ้องไปผมจำได้เลยวันที่ผู้พิพากษาท่านพิพากษาผมเป็นบุคคลล้มละลาย
โอ้โห อืม ค่ะ
ผู้พิพากษาท่านก็เอิญผมออกทีวี ถ้าใช่คุณศิริวัฒน์ที่ไปขายแสน
ดังดังคนจำได้
ใช่ครับ ท่านยังบอกผมว่า ศาลเห็นใจนะแต่ศาลก็ต้องตัดสินไปตามครับผมบอก
อืม
ครับครับผมยอมรับ
อืม
ถามว่าผมกลัวไหมเป็นผมกลัวครับผมกลัวถูกเพื่อนฝูงอะไรเนี่ยตราหน้าสมน้ำหน้ามึงแล้วอย่างโน้นอย่างนี้
อ๋อเครดิตไม่ได้แล้วอ่ะอืม
คือมันไม่รู้แล้วครับพูดง่ายเป็นก็เป็นแล้วจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
ก็กลัวแต่ในที่สุดผมบอกได้เลยครับการเป็นบุคคลล้มละลายเนี่ยมันไม่ได้มีอะไร เพียงแต่ว่าเราไม่ได้หนีอะไรเนี่ยช่วงปี 40 ที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้งทางวุฒิสภาก็มีการแก้กฎหมายบุคคลล้มละลายนำโดยคุณสวัสดิ์หอรุ่งเรืองที่เจ้าของสโลแกนไม่มีไม่หนีไม่จ่าย
อ่า
<laughs> จำได้ไหมก็ผมก็เลยได้รับอานิสงส์3 ปีผมมาพ้นล้มละลายตอนอายุเกือบ60นะฮะก็คือก็เรียนให้ทราบเลยก็
อืม
ไม่ใช่เป็นสิ่งอะไรที่น่าละอายใจ
อืม
ช่วงนั้นเองคือผมดังมากผมออก CNN 3 ครั้งนะฮะ
โอ้โหดังไกลระดับโลกเลย
BBC ระดับโลก BBC World 2 ครั้ง CNBC 3 ครั้งไป2 ครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่เขาเจอวิกฤตต้มยำกุ้งอย่างมาเลเซียเชิญผมไปเยอะที่สุดมีอินโดนีเซีย
อืม
มีฮ่องกงก็มีเขมรเคยไปครั้งหนึ่งเลย
ค่ะ
นะฮะเวียดนามก็ไปเพราะฉะนั้นผลนี้ก็หลายๆท่านก็ถามผม
อืม
ผมก็เลยบอกว่านี่ผมผ่านมาแล้วผมรู้มาแล้ว
อืม
ถ้าเราไม่ได้ไปโกงเขา
ค่ะ
นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะแล้วจากประสบการณ์ก็ไม่เคยมีใครมาชี้หน้าผม
อืม
สมน้ำหน้าคุณแล้วที่เป็นบุคคลล้มละลายอย่างนู้นอย่างนี้ เพียงแต่ว่า เราคิดไปเอง แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่สะเทือนใจผม ก็คือผมไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็ต้องเดินขายที่คนเยอะๆมันมีโอกาสขายเยอะสำเพ็งคนเยอะตอนผมรวยจ้างผมไปเดินผมยังไม่เดินเลยถ้าคุณนุ่นเคยไปก็มันร้อนด้วยแล้วคนมันเยอะ
อืม ร้อนคนเยอะเบียดอืม
ผมเอาแซนด์วิชไป400 ชิ้นผมใจถึงแล้วนะ400 ชิ้น ผมก็แบกประมาณ 30-40 ชิ้นแล้วภรรยาผมกับลูกน้องก็เอารถเข็นฮะลากตามเริ่มไม่เข้าสำเพ็งนั่นนะก็มีเสียงผู้หญิงมาข้างหลังละ เพราะว่า เอามาดูเร็วมาดูเร็วมาดูเศรษฐีเดินขายแซนด์วิช
โอ้จำเราได้ด้วย
คราวนี้ออกทีวีนะฮะผมออกทีวี
อืม
แล้วก็ กูเศรษฐีจริงเว้ยวันนี้กูก็มาก็คือในนั้นก็รู้สึกนั่นแหละแต่ว่า
อ๋อ มันเป็นความรู้สึกไงคือมันอายไหมเพราะว่าเรานี่คนนี่ระดับเศรษฐีพันล้านนะเรามาเดินขายแซนด์วิชในตลาดขอโทษนะบางทีไปยืนข้างถนนอย่างเงี้ย
คื อบอกจริงๆอ่ะมันรู้สึกที่ว่าโอ้โหแม่ง แต่มันก็จริงอ่ะในที่สุดเคยเป็นเศรษฐีไหม
อืม
คุณนุ่นเชื่อไหมครับผมก็ไม่หันว่านะแต่เสียงผู้หญิงเนี่ยดังมาก ทำให้ระหว่างไม่กี่ก้าวที่ผมเดินไปข้างหน้าคล้องคอเดินข้างหน้า คนจากในร้านเนี่ยออกมาซื้อแซนด์วิชผม ด้วยเสียงที่อันดังนั้นคนเลยมาซื้อ ผมก็เลยว่าดีละที่เราไม่ได้หันกลับไปบอกแม่ทำไมต้องมาปรามาสผมอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่เราก็เดินไปโอ้คนมาซื้อ สรุปก็คือผมก็เดินไปเรื่อยๆจากท่าน้ำราชวงศ์ไปถึงหัวเม็ด เดินกลับมาถึงท่าน้ำราชวงศ์ประมาณเกือบ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกับ3 ชั่วโมงประมาณนั้น ผมขายหมด400 ชิ้นตอนนั้นชิ้นละ30 บาท ผมได้เงิน 12,000 บาทเพราะระหว่างขายไปไม่ได้นับเงินไงก็ยัดใส่ถุงพลาสติก
อืม <chuckles>
ก็
อ๋อ
ดีใจมากเลยนะ มันเงินสดๆอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็กำลังบอกทุกคนว่า คนเราเนี่ยนะถ้ามันเจอวิกฤตเนี่ยถ้าเราไม่โกงใครแล้วก็กล้าสามารถที่จะยืนแล้วก็สู้กับความจริงผู้ชายอยู่2 คนคุณศิริวัฒน์เนี่ยเมื่อคืนคุณออกทีวีเป็นหนี้เกือบพันล้านแล้วมายืนขายเนี่ยแซนด์วิชเนี่ยผมอยากจะรู้ว่าจริงไหมแล้วคุณไม่ฆ่าตัวตาย
อืม อ๋อ
ผมบอกแล้วผมไปโกหกทำไมอะครับ จริงนะ จริงครับ นี่ผมไม่ฆ่าตัวตายละผมเป็นหนี้500,000ก็อีกกี่เดือนจำไม่ได้ละก็มีผู้ชายกันเหมือนกันแต่พูดเหมือนเขากำลังจะฆ่าตัวตาย เขาก็บอกจริงไหมเมื่อคืนคุณให้สัมภาษณ์จริงครับ นี่ผมไม่ฆ่าตัวตายละผมเป็นหนี้15 ล้านขอโทษนะทั้งสองคนไม่ได้อุดหนุนแซนด์วิชผม <laughs> แค่อยากจะมาถามว่าผมไม่ฆ่าตัวตายเนี่ยจริงเปล่า
เออ เหมือนเราเป็นแรงบันดาลใจให้เขาอยู่ต่ออะไรแบบนั้นนะคะคือจริงๆความคิดของคุณศิริวัฒน์ก็เหมือนกับการรับตัวเองแล้วก็ไอ้ความอายไอ้ความรับตัวเองได้ไหมมันเป็นของของเราเนาะ
อะไรทำนองนั้น ใช่
ในขณะที่คนอื่นเนี่ยเขาชื่นชมด้วยซ้ำ
ผมถึงบอกกับทุกคนเลยว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ
อืม
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนผมเจอมาแล้วคนที่ช่วยให้ผมขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้หวังอะไรจากผมเลยแต่ญาติแท้ๆของผมเนี่ยนะแท้ๆเลยนะรวยเป็นพันล้านนะตอนนี้มันตกต่ำนะ
ค่ะ
ผมเขายืมเงินไม่ถึง200,000เขาไม่ให้ผม
ระ ญาติเราเองเลยอะค่ะ
ญาติแท้ๆผมน้อยใจ
อืม
ผมเสียใจแต่ผมไม่เคยร้องไห้ผมไปบรรยายที่ไหนเนี่ยผมจะพูดเสมอบอกว่า ผมขอบคุณญาติผมคนนั้นที่วันนั้นไม่ได้ให้เงินผมยืม
อ้าวทำไมอะเราน่าจะแบบอุ้ยจะจำไว้นะว่าวันที่เราลำบากไม่เหลียวแลเราอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
อ้าว ผมขอบคุณละวันนั้นอะผมเสียใจผมน้อยใจนะแต่วันนี้ผมขอบคุณเขา
อ๋อ
เพราะถ้าวันนั้นให้ผมยืม200,000เพื่อไปทำแซนด์วิชของผมเนี่ย
อ่า
วันนี้ผมไม่มีความ กล้าที่จะมาพูดต่อหน้าทุกคนในโลกนี้ว่า ผมฟื้นขึ้นมาได้เนี่ยเพราะด้วยสองขาสองแขน
ด้วยตัวเอง โอ้
ของผมเองแล้วก็ประชาชนที่ช่วยผม ไม่งั้นผมพูดไม่ได้เต็มปากเพราะให้ผมเงินยืม200,000
อืม
หลังจากประมาณสัก6 เดือนเนี่ยเขาเพิ่งกลับมาจากฮ่องกงเขาเห็น
อืม
CNN ออกผมขายแซนด์วิช
ค่ะ
ผมยังขายแซนด์วิชอยู่เหรอผมครับจะยืมเงินอีกไหมไอ้เงินที่อยากจะยืมไหมผมไม่ต้องแล้วครับผมพอไหว
อืม โอ้
นะเพราะ วันนั้นเสียใจน้อยใจแต่วันนี้กลับบอกว่าดีแล้วนะ
ขอบคุณด้วยซ้ำ
เพราะนั้นเป็นเรื่องของชะตาชีวิตผมก็บอกคนทุกคนว่าคุณทำวันนี้ไปเถอะทำให้ดีที่สุดนะฮะ เหมือนที่ตะวันตกเขาพูดกันนะ God helps those who help themselves พระเจ้าจะช่วยคุณก็ต่อเมื่อคุณช่วยตัวคุณเองก่อน
ค่ะ
เพราะนั้นเอาเรื่องชีวิตผมก็คือเพราะผมสู้ผมไม่ยอมแพ้ผมช่วยตัวผม ประชาชนเขาก็เลยมาซื้อแซนด์วิชผม นะ ความสงสารของลูกค้ามีแค่ชิ้นแรกชิ้นเดียว
ใช่
ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์กับเขาหมายความว่าถ้าแซนด์วิชขายไม่หมด
ของเราไม่ดีอ่ะ
เราแช่ตู้เย็นเอาไปขายวันรุ่งขึ้นนี้เราไม่ซื่อสัตย์
อืม ใช่
นะ วันนี้ศิริวัฒน์แซนด์วิชอยู่มาได้25 ปีผมบอกคุณนุ่นได้เต็มปากเลยว่าเพราะผมซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
อืม
ทุกวันนี้ผมยังมีขายแซนด์วิชเหลืออยู่พนักงานกินจนเบื่อไม่กินผมก็ไปแจก
ในแง่ของความเป็นจริงเราเป็นหนี้500ล้านกับการมายืนขายแซนด์วิชชิ้นหนึ่ง20-30 บาทอะยังไม่เห็นอนาคตเลยคุณต้องกี่ปีได้จะหมดหนี้ตรงเนี้ยค่ะ
ใช่ใช่
เราผ่านมันมายังไงคะ
ไม่เคยคิดว่าจะเคลียร์หนี้หมด
อืม
ทุกท่านก็จะถามผมตลอดเวลาว่าคุณขายแซนด์วิชคุณเคลียร์หนี้เกือบพันล้านหมดเนี่ยมันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ผมพี่ไม่ใช่
อืม
ผมขายร้อยชาติก็เคยมาพี่คิดดูผมเคยขายคอนโดเนี่ยห้องละ5 ล้าน15 ล้านผมมายืนขายแซนด์วิชชิ้นละ30 บาทเนี่ยผมจะไปเคลียร์หนี้หมดได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้แต่ที่ผมเคลียร์หนี้หมดเพราะผมถูกฟ้องยึดทรัพย์ไปหมดถูกฟ้องเป็นบุคคลล้มละลาย
อืม ค่ะ
พอครบ3 ปีก็ของเก่าจบกันไป
อ๋อ
นะ เจ้าหนี้เขาก็ตีเป็นหนี้ศูนย์เพราะมันพ้นล้มละลายแล้ว
ค่ะ อืม
มันไม่มีทางเพียงแต่ว่าการขายแซนด์วิชทำให้ชีวิตผมลูกน้องครอบครัวมันรอด
เดินหน้าต่อได้
เดินหน้าต่อไปเรื่อยๆแล้วผมก็ไม่หยุดคิดไม่หยุดทำแต่ผมบอกลูกน้องผมทุกคนพวกคุณฝากชีวิตไว้กับผมได้
ว้าว
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแล้วผมก็ได้พิสูจน์ให้ลูกน้องผมเห็นเพราะว่าตอนนี้ตั้งเป้าเลยโควิดจะอยู่กับเราอย่างน้อยอีก2 ปี
โอ้โห
อีก2 ปีเพราะเอาไม่ได้เพราะมันเป็นโรคระบาด
เอางั้นเลยเหรอ ค่ะ
นะถ้าเรายอมรับตรงนี้ก่อนเราก็จะไม่ประมาทละคุณนุ่นครับขนาดทำร้านอาหารยังเจ๊งเลยขายของที่คนต้องกินวันนี้มันโชคดีอยู่อย่างหนึ่งที่มันมีเรื่องพวกอินเทอร์เน็ตมีออนไลน์คุณนุ่นลองคิดดูว่าถ้ามันเกิดโควิดเมื่อ30
อืม ใช่ อืม
ปีที่แล้ว
ค่ะ
มีไหมไอ้ delivery อะไรพวกนี้มันไม่มีเราก็ต้องอยู่ให้รอดหาให้เยอะใช้ให้น้อยเก็บให้มากมีคนแม้กระทั่งบอกผมว่า
อืม
ไม่รู้จะทำอะไรทำอะไรมันก็เจ๊งหมดบอกขายแรงงานสิ
ก็ไปเป็นลูกจ้างเขา
150ไปลูกจ้างอะไรก็ได้แต่ขออยู่อย่างเดียวต้องบอกนายจ้างว่า พอถึงตอนเย็นผมขอ350กลับบ้านนะอย่าติดเพราะอาจจะเจอนายจ้างบอกเอ้ยเดี๋ยว7 วันผมจ่าย
อืม
พอทำไป7 วันบอกเฮ้ยเดี๋ยวค่อย15 วันผมจ่ายคุณหลวมตัวไปแล้วทำไปตั้ง10 วันแล้ว
อืม
เสร็จ
อืม
เพราะแต่ละวันนี่คุณก็มีค่าใช้จ่าย
ใช่
นะฮะวันนี้เกี่ยงงานไม่ได้เพราะเอิญสังคมเราเนี่ยคนที่เกี่ยงงานเนี่ยมันมีเยอะ
อืม
เป็นผมถ้ามาถามผมบอกอย่าไปเลือกงานวันนี้ผมเตือนเลยนะครับ65หนักกว่า64
Oh my God.
แล้ววันนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าของทุกอย่างแพงหมดแต่รายได้ของคนขึ้นไหมไม่ขึ้น
อืม
นะอาจจะลดลงด้วยซ้ำไป เพราะนั้นพอมันเกิดแก๊ปตัวนี้เนี่ยของแพงแต่รายได้มันไม่ได้แพงตามเพราะว่านายจ้างก็ไม่สามารถขึ้นค่าแรงได้เพราะก็ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ใช่
เผลอๆลดอีกอะไรทำนองนั้นเพราะมันก็จะเกิดแก๊ปตัวนี้ พอเกิดแก๊ปตัวนี้ไม่ใช่ความผิดของเราเพียงแต่ว่าเราจะอยู่ให้รอดกับไอ้แก๊ปตัวนี้ยังไงต่างหากเศรษฐกิจปี65หนักกว่าปี64มันจะมีคนขายมากกว่าคนซื้อ
อืม อ๋อ อืม
โดยเฉพาะซึ่งอสังหาริมทรัพย์คอนโดผมมักจะบอกทุกคนนะ วันนี้ว่าถูกจะมีถูกกว่านี้อีกตราบใดที่โควิดยังไม่จบ
เงยยากอ่ะ
มันเงยยากถูกต้อง
อืม เดี๋ยวพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกชีวิตของคุณศิริวัฒน์กันต่อค่ะ